สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูดานะคะ กับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ และกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ก่อนอื่น เราไปพบกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนค่ะ เรามาขยับขยาย เอ่อออกกำลังกายกันก่อนค่ะ ได้ยินเสียงใช่ไหมได้ยินไหม ครูแคนค่ะ เปิดเพลงเลยค่ะ เขาได้ยินไหม เด็กๆใครได้ยินครูดาแล้ว ชูสองนิ้วหน่อยค่ะ ใครได้ยินครูดาแล้วชูสองนิ้วหน่อยค่ะ โอเค มาสวัสดีกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ พนมมือสองข้างแล้วก็สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูดานะคะ ก่อนอื่นเราไปออกกำลังกายกันก่อนค่ะ
ช้างเดินมามีสี่ขาตัวโต พุงใหญ่โยหางยาว สองหูกลางมีงวงไว้หายใจ สองหามีไว้ใช้ทำงาน ช้างเดินมามีสี่ขาตัวโต พุงใหญ่โยหางยาว สองหูกลางมีงวงไว้หายใจ สองหามีไว้ใช้ทำงาน ช้างเดินมามีสี่ขาตัวโต พุงใหญ่โยหางยาว สองหูกลางมีงวงไว้หายใจ สองหามีไว้ใช้ทำงาน ช้างเดินมามีสี่ขาตัวโต พุงใหญ่โยหางยาว สองหูกลางมีงวงไว้หายใจ สองหามี ไว้ใช้ทำงาน
เดี๋ยวครูดาจะ เล่านิทานให้ฟังนะคะ พร้อมหรือยังคะ คนแล้ว อ่าพร้อมหรือยังคะเด็กๆ ไหนใครพร้อมแล้ว ชู mini heart หน่อยค่ะ mini heart ให้ครูดาหน่อยค่ะ ใครพร้อมแล้ว โอเค วันนี้ครูดามีนิทานเรื่องอีโลงโชงเชง เรื่องตุ๊บปอง ภาพภัทรวินรัศมีแพทย์นะคะ อ่า ลูกมา ลูกมออามาโทมา ฮิฮิฮาฮา บงเบ้งลงเล้ง กระเปิบกระปาบทุกวัน เสียงดังสนั่น อีโลงโชงเชง ตื่นนอนตอนเช้าลันลา ฮะฮ่าฮะฮ่าครื้นเครงครื้นเครง อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ชนนี่ชนนั่น หล่นกริ้งโกลงเกรง เข้าครัวช่วยเตรียมอาหารเคาะชามเคาะจาน เบ้งบงบงเบ้ง นั่งโต๊ะกินข้าวเช้าตรู่คุยดังหนวกหู อีโลงโชงเชง แม่พาไปห้องสมุด ก้มหน้างุดงุด หาเล่มเจ๋งเจ๋ง พลุบพลับปีนขึ้นไปยืน หนังสือตกพื้น อีโลงโชงเชง ทุกตัวจ้องจ้องมองมา รีบหมุบ รีบหมุบหมุบหน้ามอม้าละเซ็ง หนังสือเล่มใหม่ได้ละ ดีใจเอะอะ อีโลงโชงเชง นั่งอ่านหนังสือดีดี เพื่อนเข้ามาจีเอวกลมพุงเป่ง ตกใจอุ๊ยจักกะจี้ลืมตัวร้องฮี่อีหลงโชงเชง ใครใครไม่ชอบเสียงดังลูกหมาก็ยังอีหลงโชงเชงแม่เตือนต่อไประวังอย่าทำเสียงดังบงเบ้งหลงเล้ง ต่อไปพูดให้เบาหน่อยดีๆค่อยๆเบาหน่อยคนเก่ง ลูกหมาเชื่อฟังอย่างดีไม่หาไม่หีไม่โชงไม่เชง ทุกตัวก็ยิ้มก็แย้ม อะแฮมอะแฮมแจ่มแจ่มเจ๋งเจ๋ง ลูกหมาดีใจดีใจต่อนนี้จะ ไม่อีหลงโชงเชง อ่าเด็กๆดูนะคะนิทานเรื่องนี้เรื่องอีหลงโชงเชง เด็กๆว่าม้าตะกี้เป็นม้ายังไงคะชอบทำเสียงดังหรือเสียงเบาคะ ใครบอกเสียงดัง ยกสองมือ อ๋อชอบทำเสียงดังเอะอะโวยวายใช่ไหมคะเวลาเด็กๆทำอะไรเด็กๆก็อย่าทำเสียงดังนะคะเดี๋ยวคนอื่นเขาตกใจใช่ไหมคะต้องทำเสียงเบาๆพูดเบาๆพูดค่อยๆได้ไหมคะ ได้ไหมคะอ่าต่อไปครูดาก็จะมีกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ คุณครูให้เด็กๆเตรียมอะไรคะเด็กๆกระดาษ เอ สี่ ใช่ไหมคะมีคนเตรียมมาหรือยังเอ่ยกระดาษ เอ สี่ แล้วก็มีใบไม้ อันนี้ครูดาเตรียมใบไม้แห้งมานะคะอันนี้ใบ ชมพู่ค่ะครูดาเก็บที่ต้นที่บ้านนะคะใบชมพู่แห้งแล้วนะคะ แล้วก็มีใบใบไม้ครูดาก็ยกตัวอย่างใบดิบด้วยนะคะใบดิบนี่เอ๊ะใครรู้จักบ้างใบอะไรนะ มีใครรู้จักบ้างนะเป็นลูก เปรี้ยวๆอ่า มันคือใบมะม่วงนะคะเด็กๆใบมันจะแข็งเรียวนะคะใบเรียวๆยาวๆแบบนี้นะคะรูปทรงเหมือนกันไหมคะเด็กๆใบไม้แห้งกับใบไม้สีเอ่อสีเขียวต่างกันไหมคะ อันนี้คือใบแห้งนะคะใบแห้งก็จะเป็นสีเหลืองส่วนใบที่มันยังดิบอยู่เลยมันมันยังไม่แห้งมันก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ใบสดนะคะเขาเรียกใบสดนะคะอ่าอันนี้ครูดาก็เก็บที่บ้านมาเหมือนกันครูดาก็ไม่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะเป็นใบไม้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีใบข่อย นะคะต้นใบเทียนนะคะเด็กๆดูสิคะใบไม้ของครูดามี มีหลากหลายแบบเลยนะคะ นี่ มีรูปร่างต่างกันเลยนะคะเด็กๆมีทั้งใบเล็กใบใหญ่นะคะอันนี้ใบเล็กหรือใบใหญ่นะ ใบเล็กนะคะอันนี้ใบยาวเรียวแล้วก็ ใบแห้งนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะให้เด็กๆเตรียมเหรียญไว้นะคะ ครูดาก็มีเหรียญเยอะแยะเลย ต่ออะไรนะ เด็กๆเห็นเหรียญไหมคะ เด็กๆเห็นเหรียญไหมคะมีทั้งเหรียญเล็ก ครูดามีเหรียญเยอะแยะเลยเด็กๆลองนับสิคะมีเหรียญกี่เหรียญนะนับสิคะหนึ่ง ไม่เห็นนะแค่มืด ทำไมอ่ะเด็กๆดูนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีทั้งหมดกี่เหรียญนะคะเด็กๆห้าเหรียญนั่นเองมีทั้งเหรียญเล็กเหรียญกลางเหรียญใหญ่ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมกันและอีก อีกอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะเด็กๆ สีเทียนนะคะเตรียมสีเทียนหรือยังคะเด็กๆเตรียมแล้วนะคะอ่าต่อไป เรามาพร้อมกันหรือยังคะก่อนอื่นครูดาจะทำใบไม้ก่อนนะคะเด็กๆก็เตรียมกระดาษ เอ สี่ เสร็จแล้ววางกระดาษ เอ สี่ นะคะครูดาก็จะเอาใบไม้คือครูดาจะเอาใบมะม่วงเด็กๆชูใบไม้ของตัวเองขึ้นมา อ่าเด็กๆเอาใบไม้วางไว้นะคะ แล้วก็ทับด้วยกระดาษ เอ สี่ เด็กๆก็ลูบนะคะลูบ ลูบลูบใบไม้นะคะใบไม้มันสีอะไรนะตะเกียสีเขียวใช่ไหมคะครูดาก็หยิบสีเขียวขึ้นมา green ครูดาก็จะระบายสีตรงใบไม้นะคะ ระบายให้มันเห็นรูปใบไม้ขึ้นมาค่ะเด็กๆเห็นลวดลายหรือยังเอ่ย เห็นหรือยังคะ อ๋อครูดาก็จะ ฝนสีเทียนจากใบไม้นะคะ เด็กๆฝนให้มันถึงก้านเลยนะคะ อ้าว อ่าของครูดาเสร็จแล้วหนึ่งใบ พอหรือยังเอ่ยยังไม่พอครูดาอยากได้ใบเล็กๆบ้างครูดาก็จะเอาใบเล็กครูดาก็จะวางแขวนเอาวางใกล้ๆกันนะคะ ครูดาก็จะเอาวางตรงนี้ครูดาเปลี่ยนสีมั่ง ครูดาใช้สีเหลืองนะคะ อ่าครูดาเอาวางสองฝั่งเลย สวยไหมคะเด็กๆ เสร็จแล้วครูดาก็อยากได้ใบอื่นมั่ง ครูดาอยากได้ใบแบบนี้มั่งนะคะ ครูดาก็จะเอาวาง เอาใบไม้วางนะคะ ครูดาก็เปลี่ยนสี เด็กๆขนไปเลยนะคะ เด็กๆใช้มือลูบด้วยนะคะ อ่าลายมันก็จะขึ้นมาแล้ว มันยังมีช่องว่างอีกนิดนึงนะคะครูดาก็จะเอาใบที่ต่างขนาดกันนะคะ วางลงไป เป็นอะไรเนี่ย อ่าครูดาเปลี่ยนสีมั่ง ครูดาใช้สีเขียวอ่อนนะคะ อ่า ครูดาขึ้นแล้ว ขออีกใบนะคะ อ่ะของครูดาเสร็จแล้ว เห็นไหมคะเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ของเด็กๆเสร็จหรือยัง พอเราทำใบไม้เสร็จแล้วครูดาจะเปลี่ยนไปทำเหรียญมั่งนะคะ อ่า ทีนี้เรามาทำเหรียญก็วางเหรียญลงไปหนึ่งเหรียญทับนี้นะคะ แล้วครูดาก็ขูดเหรียญ ขูดสี โอ้ขึ้นมาแล้วลวดลายขึ้นมาแล้วด้วยเด็กๆเห็นไหมคะ ดาเปลี่ยนเหรียญมั่ง อ่า นะคะมีขนาดต่างกันเลย อ่าเหรียญครูดาเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสามารถเปลี่ยนจากเหรียญใบไม้เป็นอะไรก็ได้เป็นวัสดุอะไรก็ได้ที่มันเป็นราบแบนนะคะเอ่ออย่างเช่น กระเป๋าหรือว่าเอ่อ ที่มันมีลวดลายอะค่ะเด็กๆ มันมีลวดลายสามารถทำได้หมดเลยนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ ของเด็กๆ เสร็จหรือยังคะ อ่ายัง มันไม่มีละลาบแบนก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยกระเป๋าใบเนี้ยมันมีลวดลายนะคะ เด็กๆ มันเป็นลายลาย เด็กๆก็สามารถทำได้นะคะครูดาก็เอาวาง ครูดาจะถูให้ดูนะคะ ดาจะลองให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆ มันเป็นลาย มันเป็นลายแบบ มันไม่เรียบนะคะ เด็กๆ มันไม่เรียบนะคะ ค่ะ เด็กๆ สามารถหาอุปกรณ์ที่บ้านของเด็กๆ ที่อยู่ใกล้ๆตัว อะไรนะ พื้นกระเบื้องก็ได้นะคะลวดที่เป็นลวดลายเด็กๆ ลองหาดูวัสดุที่อยู่ใกล้ๆตัวของเด็กๆ เด็กๆ ลองเอามาฝนสีให้เด็กคุณครูดูนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูประจำชั้นดูนะคะ เด็กๆ นี่นะคะ วันนี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้ก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วเนาะใช่ไหมครูแปรเป็นอาทิตย์พอละ เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะเรียนออนไลน์กัน คนที่ยังไม่ได้ส่งงานกับคุณครูประจำชั้น รบกวนติดต่อคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ แล้ว ท้ายนี้คุณครูก็จะแนะนำ การบ้านนะคะ ถ้าผู้ปกครองว่างอย่าลืมเข้าไปในระบบ แอล เอ็ม เอส นะคะ ในวิชา การบ้านขึ้นมาหรือยัง วันนี้ต้องขอโทษเด็กๆและผู้ปกครองด้วยนะคะ มันจะติดติดขัดขัดเพราะพอดีเน็ตมันไม่ค่อยดี สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมส่งงานให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ เอาเปิดนี้มาเปิดเสียงนี้ ติดขัดไปหมดเลย
เปิดเสียงอะไรคะ
จะจบแล้ว เปิด
บ๊ายบาย
เด็กผู้ปกครองสามารถเปิดไมค์ได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเคนโด
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะเด็กๆ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ตัวเองสวยขนาด
บาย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 
บ๊ายบาย
สวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆ เออ
บ๊ายบาย